สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัว Channel ขอเสนอกุ้งผัดพริกขี้หนู ก่อนอื่นเราจะแนะนำวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ กุ้งแชบ๊วย แกะเปลือก ตัดหัว ผ่าหลัง เอาเส้นดำออก ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเราจะมีน้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เครื่องผัดเราจะมีพริกขี้หนู กระเทียม ขั้นตอนแรกในการเตรียมเครื่องผัดนะคะ นำพริกขี้หนู ใส่ครก พร้อมกับกระเทียมนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตำเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มทำการผัดเลยนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ เอาลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าจะหอมนะคะ จากนั้นเราจะใส่กุ้งแชบ๊วยลงไปค่ะ ค่ะจะผัดจนกว่าตัวกุ้งจะเป็นเนื้อสีส้มนะคะ ค่ะพอกุ้งเป็นสีส้มแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็ตักลงจานได้เลย เสร็จแล้วค่ะกุ้งผัดพริกขี้หนู ตักข้าวรอกันเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เจริญอาหารดีนักแล พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ